อ้าว ใส่เงินใส่ทอง โอ้ เจ้าโต้งอยู่นะ เจ้าโต้งควงแฟนอยู่ ควงแฟนใหม่เลยลูก ไข่เอาใหม่เนาะ ไข่เก่าเขาชิงไปละ ไข่เก่าโดนชิงไปละ โดนไอ้ปีใหม่มันชิงเอาละ ช่างมัน ปล่อยให้มันฟักอ่ะ ข้าวก็มีอยู่ ข้าวก็มีกินนี่ ข้าวก็มี หาข้าให้อาหารเสริมใหม่อ่ะ เมนูพิเศษเร็วเร็วเร็ว อ่ะ ผลไม้อ่ะ ผลไม้ ผลไม้ เร็วเร็วเร็ว มีผลไม้มาให้เร็ว ผลไม้ ขนมเส้น ขนมเส้นแล้วเร็ว ชี้ ชี้เอ้ย เอาลูก กินเมนูอย่างนี้เอา วันนี้กินเมนูอย่างนี้เอานะลูกนะ กินเมนูพิเศษ เมนูนี้พิเศษ จากย่าจิต จัดมาให้ ขนมเส้น จูจี้ จูจี้ โอ้ วันนี้ใส่ผ้าเขียวเลย <laughs> วันนี้ใส่สีเขียวแล้วลูก โอ้ย สีเขียวเหนียวซับแล้วนี่ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน โอ้ ลายพรางด้วยเหรอ พรางเขียวอ่ะ <laughs> โอ้ ใส่ลายพรางเขียวสวยดีเว้ย รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวข้าออกไป ใจเย็น